เป็นตาเป็นยายเป็นใครก็ตาม เป็นเพื่อนก็ตาม ถ้าผู้ใดแนะนำให้เราตั้งอยู่ในความดีห้ามให้เราไม่ให้ทำความชั่วอะไรต่างๆเนี่ย ชี้แนะแนวทางแต่ในทาง ที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นเราถือบุคคลนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ เรานึกว่างั้นเถอะ เราทำความดีได้เพราะใคร พ่อให้โอวาทแม่ให้โอวาทคนนั้นให้โอวาทคนนี้แนะนำพร่ำเตือนเราเรานึกถึงคุณของท่าน ในเมื่อเรานึกถึงแล้วเราค่อย นอนทีนี้ได้เวลาถ้าว่ามีเวลาเราก็นั่งสมาธิภาวนาซะก่อน ในเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาสักห้านาทีสิบนาทีหรือยี่สิบสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง พอสมควรแล้วเราก็กำหนดอยากนอนเนาะอยากนอนหนออยากนอนหนอก็นอนหนอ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 ลงไปตามลำดับลำดับ จนหัวถึงหมอน ในเมื่อหัวถึงหมอนแล้วเราก็ภาวนาพองหนอยุบหนอนอนหนอพองหนอยุบหนอเรื่อยไป พยายามสังเกตในขณะที่เรากำหนดนอนเนี่ย อาการพองอาการยุบเป็นอย่างไร ก่อนหลับมันเป็นอย่างไร มันมีอาการอย่างไรบ้างมีสภาวะเป็นอย่างไรบ้าง มันเร็วมันแผ่วมันเบามันช้า มันอึดอัดมันหายใจจะขาดหรือเป็นอย่างไร เราคอยสังเกตจนกว่าที่มันจะหลับพยายามจำให้ได้มันหลับเวลาเราท้องกำลังเริ่มพองกลางพองสุดพองเริ่มยุบกลางยุบหรือสุดยุบ พยายามสังเกต สมมติว่ามันหลับไปเราสังเกตไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรู้สึกตัวขึ้นมาภาวนาต่อ จนกว่าที่จะหลับ พยายามจำให้มันได้มันหลับไปเวลาไหนตอนท้องพองหรือท้องยุบ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรู้สึกตัวขึ้นมากำหนดต่อไปอีก จะเป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตามทำอย่างนี้เรื่อยไปเวลานอน ถ้าผู้ใดทำได้ตั้งแต่ตื่นขึ้น จนถึงวาเวลานอน ถ้ามันอยากนอนเราไม่พามันนอน เพราะมันจะนอนตามอำนาจของกิเลสตัณหา ถ้าอยากนอนเราอย่านอน กำหนดซะก่อนอยากนอนเนาะอยากนอนเนาะจนใจของเราลงสู่ความเป็นกลาง ใจของเราลงสู่ความเป็นกลางได้เวลาใด เราค่อยกำหนดเอนตัวนอนเนาะนอนหนอนอนนอนอนหนอลงไปตามลำดับลำดับ ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติได้ดังที่กล่าวมาโดยย่อๆตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอนอย่างนี้ ผู้นั้นจะห่างจากบาป จะห่างจากอกุศล ถ้าผู้ใดยังไม่ได้บรรลุ อริยมรรคอริยผลยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนาของเราก็ตาม ก็เชื่อว่าปฏิบัติตามพระอริยเจ้า เพราะพระอริยเจ้านั้นท่านจะพยายาม ประพฤติปฏิบัติให้จิตของท่านนั้นห่างจากกิเลส ที่พวกเราท่านทั้งหลายกำหนดอยู่อย่างนี้ ปฏิบัติอยู่อย่างนี้มีสติดังที่กล่าวมานี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนถึงเวลานอนเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง นอกจากเราระวังไม่ให้บาปใหม่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นการทำลายบาปเก่าที่มันสั่งสมไว้ในจิตในใจของเราให้หมดไปสิ้นไปสูญไปตามลำดับลำดับด้วย เรามีสติในขณะใด บาปใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ บุญใหม่เกิดขึ้น บาปใหม่เกิดขึ้นไม่ได้บุญก็เกิดขึ้น ไหลลงสู่ใจเราพร้อมกันนั้นก็ไปทำลายบาปที่มีอยู่แล้ว บาปที่เราเคยสั่งสมไว้ตั้งแต่ภพก่อนชาติก่อนก็ดีปัจจุบันชาตินี้ก็ดี มันก็จะค่อยหมดไป หมดไปหมดไปหมดไปตามลำดับลำดับ ถ้าผู้ใดสำรวมระมัดระวังประพฤติปฏิบัติได้ดังที่กล่าวมานี้ สภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าวิปัสสนาญาณ ก็จะเกิดขึ้นตามลำดับลำดับ จะเกิดขึ้นตามลำดับลำดับ โดยเฉพาะแล้วอยากจะให้หลักสังเกต อีกเพราะว่าผู้ใหม่ยังมาใหม่ก็มี ยัง ไม่คุ้นเคยกับการปฏิบัติ จึงขอ ให้ข้อสังเกตเวลาเรานั่งภาวนา เพื่อจะได้เป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติต่อไป ในขณะที่เรานั่งภาวนาไปนั่งภาวนาไปกำหนดพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเรื่อยไปตามลำดับลำดับ ให้สังเกตอาการพองอาการยุบของเรา บางครั้งมันเร็วขึ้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 นมีไหม มันเร็วผิด ปกติว่างั้นเถอะ เราเคยหายใจอย่างไรก็หายใจอย่างนั้นอย่าแกล้งกั้นหายใจอย่าแกล้งหายใจเร็วอย่าทำให้มันสั้นอย่าปรับปรุงว่างั้นเถอะ พยายามกำหนดตามสภาพที่มันเกิดขึ้น ถ้าในขณะใดเราเรานั่งภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออยู่ อาการพองอาการยุบมันจะเร็วขึ้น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 ก็อย่าปรับปรุงแก้ไข อันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงกำหนด และ ทำความเข้าใจ อย่าปรับปรุงแก้ไขเป็นเด็ดขาด ถ้ามันเร็วเราก็กำหนดตามเร็ว นี่ทำความเข้าใจให้ดีๆนะ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ ถ้ามันเร็วขึ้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 น โดยธรรมชาติของมันนะโดยที่เราไม่ได้แกล้งทำเอานะ ก็ขอให้กำหนดตามสภาพที่มันเกิดขึ้น ถ้าว่ามันเร็วจริงๆพองเนาะยุบหนอพองเนาะยุบหนอถ้ามันไม่ทันก็พองยุบพองยุบพองยุบเลย พองยุบพองยุบพองยุบเรื่อยไป ถ้าหากว่ามันเบาเข้าจริงๆถ้ามันเร็วเข้าจริงๆเร็วเข้าจริงๆมันกำหนดพองยุบพองยุบยังไม่ทันเราก็กำหนดรู้เฉยๆรู้เรื่อยไปว่างั้นเถอะ มันพองขึ้นและยุบลงเนี่ยเร็วเข้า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 แล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปให้สังเกตมันหายไปหรือมันดับวูบลงไป นี่ให้สังเกตนะ ทีนี้ในขณะที่มันดับวูบลงไปนั้นน่ะมันดับไปตอนท้องเริ่มพองกลางพองหรือสุดพองเริ่มยุบกลางยุบหรือสุดยุบสังเกต อันนี้หลักสำคัญนะ ทีนี้บางครั้งในบางท่าน บางท่าน สภาวะจะไม่เร็วอาการพองอาการยุบมันจะมีลักษณะหายใจฝืดฝืดอึดอัดแน่นแน่น เหมือนใจจะขาดหายใจไม่อิ่มว่างั้นเถอะแน่นเข้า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 เหมือนใจจะขาดจริงๆถ้าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใด ก็อย่าได้ปรับปรุงแก้ไขอย่าได้กลัวอย่าได้ตกใจ ให้กำหนดตามอาการที่มันเกิดขึ้นแน่นหนอแน่นหนอถ้ามันแน่นจริงๆนะ อย่าได้ปรับปรุงแก้ไขอย่ากลัวตาย อย่าคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่าคิดว่ามันใจจะขาดอย่าคิดว่ามันจะตาย ให้กำหนดเรื่อยไป มันแน่นถึงขนาดไหนก็ตามกำหนดไปกำหนดไปมันแน่นที่ตรงไหนแน่นที่ท้องพองท้องยุบเรากำหนดตรงลงตรงนั้น ถ้ามันแน่นที่หัวใจเรากำหนดที่หัวใจ แน่นหนอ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 ในเมื่อมันแน่นเข้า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 ถึงที่สุดแล้วมันหายไป หรือมันดับวูบลงไป ถ้ามันดับวูบลงไปมันดับลงตรงไหนตอนตอนท้องเราเริ่มพองกลางพองสุดพองหรือเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบพยายามสังเกต เนี่ยพยายามสังเกต ทีนี้บางครั้งทีนี้บางท่าน บางท่านนะ ไม่เลวไม่แน่น แต่มันสม่ำเสมอดีดีอาการพองอาการยุบนะมันสม่ำเสมอดีดี เนี่ยบางครั้งนะบางท่านนะ ถ้ามันสม่ำเสมอดีดีก็อย่าปรับปรุงแก้ไขถ้ามันช้าก็อย่าปรับปรุงแก้ไขกำหนดตามสภาพที่มันเกิดขึ้น ถ้าหากว่ามันเบาเข้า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 เบาจนถึงที่สุดเกือบจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยก็ตาม เราก็อย่าปรับปรุงแก้ไข มันช้าก็อย่าปรับปรุงแก้ไข พยายามกำหนด มีสติกำหนดเรื่อยไป พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเรื่อยไปเบาเข้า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  ในเมื่อเบาเข้าถึงที่สุด มันหายไป หรือเบาถึงที่สุดแล้วดับวูบลงไป ถ้ามันดับวูบลงไปแล้วมันดับวูบไปตอนไหนตอนท้องเราเริ่มพองกลางพองสุดพองเริ่มยุบกลางยุบหรือสุดยุบพยายามสังเกต ลักษณะทั้งสามประการนี้หรือสภาวะธรรมทั้งสามประการนี้เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใด ให้สังเกตจะได้ปรับปรุงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น เราภาวนาของเราเรื่อยไปมันจะจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม อันนี้คือหลักสังเกต เพราะว่าอันนี้มันเป็นสภาวะธรรม ที่เกิดขึ้นแก่ผู้เจริญภาวนา ในภาคภาวนาจริงๆเหมือนกันเถอะเป็นสภาวะธรรม ที่เกิดขึ้นแก่ผู้ตั้งจิตตั้งใจเจริญวิปัสสนาภาวนาจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใดแล้วเนี่ย เร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วดับวูบก็ตามแน่นเข้าแน่นเข้าดับวูบก็ตาม หรือมันเบาเข้าเบาเข้าดับวูบไปก็ตามถ้าไม่ประมาทโอกาสที่เราจะได้บรรลุอริยมรรคผลในปัจจุบันชาตินี้ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ในปัจจุบันชาตินี้แน่นอน ถ้าไม่ประมาทนะ ถ้าไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะธรรมทั้งสามประการนี้เกิดขึ้นแล้วอย่าได้ปรับปรุงแก้ไขพยายามกำหนดเรื่อยไป พยายามสังเกตว่ามันจะ ดับวูบหรือมันจะสงบมันจะเงียบไปเวลาไหน เวลาท้องพองท้องยุบก็พยายามให้สังเกตถ้าเราจำได้จริงๆแล้วเนี่ย สมมติว่ามันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นระดับวูบลงไปจำได้ชัดเจน โอดับไปตอนเริ่มพองหรือกลางพองสุดพองเริ่มยุบกลางยุบสุดยุบ หรือบางท่านมันอาจจะแน่นเข้าแน่นเข้าดับวูบลงไปหรือเบาเข้าเบาเข้าดับวูบลงไปจำได้ชัดเจนว่างั้นเถอะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จำได้ชัดเจน คำว่าจำได้ชัดเจนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นการจำได้ธรรมดานะ กิเลส ซึ่งมันหนาแน่นอยู่ในจิตในใจ ก็จะหมดสิ้นไป ตามอำนาจแห่งอริยมรรค นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าพูดแล้วเนี่ยฟังแล้วเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันง่ายๆ คล้ายๆกับว่ามันธรรมดาธรรมดาแต่ความจริงสภาวะที่มันเกิดขึ้นจริงๆนั้น เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใดแล้วผู้นั้นจึงจะทราบชัด ตามความเป็นจริง ว่ามันมีความมหัศจรรย์มากน้อยแค่ไหนเพียงไร ถ้าจะอุปมาก็เหมือน ฟ้าผ่าเลยว่างั้นเถอะ ฟ้าผ่าเลยงั้น ท่านเรียกว่าวชิรูปมาธรรมา ธรรมะอุปมามันก็ฟ้าผ่า ได้แก่อริยมรรคผลนี้เองครับถ้าเกิดขึ้นแล้วครับกิเลสใดที่อริยมรรค อย่างอริยมรรคเบื้องต้นคือพระโสดาบันนี้ครับเกิดขึ้นประหารแล้ว กิเลสตัวนั้นก็ไม่สามารถที่จะกลับเกิดขึ้นมารบกวนจิตใจของท่านผู้นั้นได้ผู้นั้นได้อีก คือหมายความว่า กิเลสที่อริยมรรคประหารแล้วนั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะกลับ เกิดขึ้นมารบกวนจิตใจของบุคคลผู้นั้นอีก คือมันถอนรากถอนโคนไปเลยว่างั้นเถอะ ถ้าอุปมามากับหญ้าเนี่ย ก็ถอนรากไปเลย นี่ถอนรากไปเลย นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวธรรมทั้งสามประการนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราท่านทั้งหลายเจริญภาวนาโดยเฉพาะแล้วคือในขณะที่เรานั่งภาวนากำหนดพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออยู่ นอกจาก กิเลสมันหมดสิ้นไปแล้วนะตามกำลังแห่งอริยมรรคนะ เราก็ชื่อว่า ได้นามว่าเป็นพระอริยบุคคลในบวรพระพุทธศาสนา อริยบุคคล จัดเข้าในสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่คู่แปดบุคคล จัดเข้าในสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าสังฆคุณเนี่ย จะเป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตามเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ชื่อว่าเป็นสังฆรัตนะ และนอกจากนั้นเนี่ยนอกจาก ปุถุชนตายไปจากจิตจากใจ เกิดเป็นอริยโคตรขึ้นมาเหมือนกันเถอะโคตรของพระอริยเจ้า ในจิตในใจแล้วเนี่ย บุคคลผู้นั้นก็ ชื่อว่าได้ปิดประตูอบายภูมิเนี่ยตัวนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเราท่านทั้งหลายเกิดมาเนี่ยโดยเฉพาะแล้วเราไม่ได้นึกถึงหรอกว่าอดีตชาติเราทำมาอะไรทำอะไรมาบ้างทำบาปทำบุญมาอย่างไร เพียงแต่นึกถึงในปัจจุบันชาติเราเกิดขึ้นมารู้เดียงสามาจนบัดนี้ ทุกท่านทุกรูปทุกนามเนี่ย คนที่จะไม่ทำบาปเลยนั้น มีน้อย ส่วนมากแล้วก็ดำทำทั้งบาปทำทั้งบุญ เอาศีลห้าเป็นข้อวัด เราเกิดขึ้นมาเราเคยฆ่าสัตว์ไหม เราเคยลักทรัพย์ไหมประพฤติผิดในกามไหม พูดปดด่าไหมเคยด่าไหมเคยส่อเสียดเคยพูดเพ้อเจ้อเลวไหลไหม เคยดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆไหม ส่วนมากแล้วเนี่ยไม่ข้อใดข้อหนึ่งหรือบางท่านบางคนอาจจะ ทำผิดทั้ง ห้าข้อก็ได้ ทำบาปนะ ในเมื่อเราทำบาปมาอย่างนี้โอกาส บาปที่จะให้ผล ในขณะที่ดวงจิตของเรามันจะดับลงเนี่ยคือจะตายนะ ย่อมมีโอกาส ถ้าหากว่าบาปอกุศลที่เราเคยทำไว้เกิดขึ้น แล้วเราก็ตายเพราะจิตบาปนั้น แน่นอนที่สุด ชีวิตของเราจะต้องตกต่ำแน่นอน ขาดทุนศูนย์กำไรเลย เกิดมาเป็นมนุษย์เวลาตายนี่ขาดทุนศูนย์กำไร คือทุนเดิมความเป็นมนุษย์บุญกุศลที่เราสร้างมาได้มาเกิดเป็นมนุษย์อันนั้นคือทุนเดิม เวลาเราตายจากมนุษย์แทนที่จะมาสู่มนุษย์ อีกหรือไปเป็นเทวดาสูงขึ้น แต่บางคนบางท่านตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ก็เรียกว่าขาดทั้งทุนศูนย์ทั้งกำไร ชีวิตตกต่ำแน่นอน ในเมื่อลงสู่อบายภูมิแล้วโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเป็นเทวดาอีกนั้น เป็นไปได้ยากนอกจากบุญเก่ากุศลเก่า ที่เคยสร้างสมอบรมไว้เท่านั้น เพราะสัตว์อบายภูมิเนี่ยจะเป็นนรกก็ตามสัตว์นรกเป็นเปรตสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตาม โอกาสที่จะสร้างบารมี เกือบจะไม่มีเลย โอกาสที่จะได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเกือบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นสัตว์อบายภูมินั้น โอกาสที่จะได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล จึงมีโอกาสน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นบุญใหม่กุศลใหม่ของสัตว์อบายภูมินั้นจึงเกือบจะไม่มีเลย ถ้าไม่อาศัยบุญเก่ากุศลเก่าที่ตัวเองเคยทำไว้ตั้งแต่คราวเป็นมนุษย์ โอกาสที่จะพ้นจากนรกพ้นจากความเป็นเปรตอสุรกายพ้นจากสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นไปได้ยาก นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราทำบาป มาด้วยทำบุญมาด้วยโอกาสที่เราจะลงสู่อบายภูมิก็ยังมี ดังที่กล่าวมานี้ ที่ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาจนสามารถที่จำสภาวธรรม ดังกล่าวโดยย่อๆคือสภาวธรรมที่เร็วก็ตามแน่นก็ตามเบาก็ตาม ในที่สุดแล้วมันดับวูบลงไปสามารถจำได้ชัดเจนพร้อมกันนั้นกิเลสก็หมดสิ้นไป ด้วยกำลังแห่งอริยมรรคผู้นั้นชื่อว่าปิดประตูอบายภูมิ นี่เพียงปฐมมรรคคือได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลเท่านั้นแหละ ก็ชื่อว่าปิดประตูอบายภูมิแล้ว เราจากนี้ไปว่างั้นเถอะจะไม่ตกต่ำเป็นอันขาด สภาพจิตใจของผู้ที่ได้บรรลุธรรมแล้วนั้น จะใฝ่สูงตลอดเวลา ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะประมาทบ้าง แต่สภาพจิตที่ลึกๆนั้น จะไม่หมกมุ่นอยู่ในความชั่วเป็นเด็ดขาด จะพยายามระวังระมัดระวังจิตว่างั้นเถอะ สูงขึ้นว่างั้นเถอะระวังจิตให้มันอยู่กับคุณงามความดี อยู่ตลอดเวลาว่างั้นเถอะถึงแม้บางครั้งมันอาจจะประมาทบ้าง แต่ก็สติสัมปชัญญะหรือจิตที่ลึกๆนั้นจะไม่เป็นดังนั้น เพราะฉะนั้นอบายภูมิจึงชื่อว่าปิดประตูเลย บาปที่หยาบๆมางั้นเถอะ หมดสิ้นไปจากจิตใจของผู้ที่บรรลุอริยมรรคอริยผล เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงไปสู่อบายภูมิจึงเป็นอันไม่มีสภาพจิตของบุคคลผู้นั้น จะมุ่งตรงต่อนิพพานอย่างเดียว ถึงแม้ว่าจะประมาทมากแค่มากมายแค่ไหนเพียงไรก็ตามแต่สภาพจิตลึกๆนั้น เพียรพยายามถึงที่สุดคือให้ได้บรรลุ นิพพาน นี่สภาพจิตใจของผู้นั้นจะใฝ่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คล้ายๆกับอุปมาเหมือนกับมารดาห่วงบุตรน้อยที่กำลังดื่มนมอยู่ลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ยจึงเป็นการทำลาย เหตุอันจะเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดในอบายภูมิ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสาร มีหนทางเดียวคือการเจริญวิปัสสนาภาวนาเท่านั้น ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่เกิดตายตายเกิดเกิดตายอีกนานต่อไป และเราก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท คนที่ไม่ประมาทสามารถที่จะนับชาติของตัวเองได้เลยว่าเราจะเกิดอีกกี่ชาติ นับได้เลยว่างั้นเถอะ อย่างที่ผู้ที่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอย่างนี้ ปฐมมรรคเนี่ยสำเร็จเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลเนี่ย ทำลายสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเนี่ย ให้หมดสิ้นไปจากจิตจากใจแล้วเนี่ยนับได้เลยว่า ไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่เกินเจ็ดชาติเกิดอีกตายอีกเนี่ยไม่เกินเจ็ดครั้ง ก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานแน่นอน และเป็นผู้ที่เที่ยงต่อการบรรลุพระนิพพานแน่นอน ถ้าจะอุปมา ก็เป็นบุคคลผู้รู้หนทางแล้วว่างั้นเถอะเห็นฝั่งแล้ว มหานพภพสงสารเนี่ยมันอยู่ขนาดไหน สามารถที่จะมองเห็นฝั่งได้ส่วนปุถุชนทั่วไปนั้นยังมองไม่เห็นฝั่ง ผู้ใดยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคผล แม้ตั้งแต่เป็นพระโสดาบันนะ ชื่อว่ายังมองไม่เห็นฝั่ง ยังมองไม่เห็นฝั่ง ถ้าไป ดูมหาสมุทรก็ยังไม่เห็นฝั่งเลยว่าฝั่งอยู่ตรงไหน สำหรับผู้ที่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นแล้วนะชื่อว่าเป็นผู้มองเห็นฝั่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลผู้ได้นามว่าอริยบุคคลในบวรพุทธศาสนานั้น จึงเป็นผู้ที่มีจิตใฝ่สูงตลอดเวลาคำว่าสูงนี้หมายถึงใฝ่ในบุญกุศลใฝ่ในคุณงามความดี ใฝ่ในการที่จะทำลายความโลภความโกรธความหลงเพื่อให้ได้บรรลุ พระนิพพานอย่างแท้จริง จะไม่ลังเลว่างั้นเถอะ ผู้ที่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธาหนักแน่นในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงทีเดียว ถึงแม้ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตาม บุคคลผู้นั้น ก็จะมีจิตใจหนักแน่นเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่าอจลศรัทธา เป็นศรัทธาที่ไม่คลอนแคลนเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ใครจะพูดอย่างไรก็ตามจะสรรเสริญเรื่องอะไรก็ตามว่างั้นเถอะพรรณนาเรื่องอย่างอื่นก็ตามเขารู้อยู่ ฝั่งอยู่ทางนี้โกหกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อมั่น อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผู้เจริญวิปัสสนาภาวนา แล้วนะย่อมสามารถที่จะทำลายความโลภความโกรธความหลงให้หมดสิ้นและได้บรรลุถึงพระนิพพานอย่างแน่นอน มีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แน่นอนมัน นี่เพียงได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเท่านั้นนะ ยังมีอานิสงส์ถึงขนาดนี้ว่า ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาต่อไป จนสามารถที่ยังมรรคญาณผลญาณให้เกิดขึ้นอีกครั้งที่สอง สามารถที่จำสภาวธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะ อย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นเร็วสภาวะธรรมที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นดับวูบจำได้ก็ตามแน่นเข้าแน่นเข้าดับวูบจำได้ก็ตามเบาเข้าเบาเข้าถึงที่สุดดับวูบแล้วจำได้ก็ตาม ครั้งที่สอง ผู้นั้นน่ะเกิดอีกอย่างมากไม่เกินหนึ่งชาติ ตายอีกชาติเดียวเท่านั้นเอง ตายอีกชาติเดียวเท่านั้นก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานแน่นอน ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาต่อไปไม่ย่อท้อว่างั้นเถอะ มีความหมักขมักเขม้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวจริงๆว่างั้นเถอะใจเป็นเพชรเป็นสิงจริงๆตั้งจิตตั้งใจอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นก็ไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้แห่งจิตใจว่างั้นเถอะอาศัยวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะอาศัยความเพียรเท่านั้น นอกนั้นไม่มี แล้วก็มั่นจิตมั่นใจอยู่นี้ว่าเราเป็นทุกข์เพราะอำนาจของกิเลสไฟคือราคะไฟคือโทสะโทสะไฟคือโมหะมันเผาผลาญจิตใจของเราให้เราร้อนให้เราตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายบางชาติก็ไปเป็นสัตว์นรกบางชาติไปเป็นเปรตสุรกายบางชาติไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตกลงสู่อบายภูมิกว่าจะพ้นจากอบายภูมิขึ้นมาได้ได้รับความทนทุกข์ทรมานเพราะอานุภาพของกิเลส เราเชื่ออำนาจของกิเลสเราทำตามอำนาจของกิเลส เราโง่ ทำตามอำนาจของมันแล้วมันก็ทำให้เราตกลงสู่ ความทุกข์อย่างใหญ่หลวง กว่าที่เราจะพ้นมาเป็นมนุษย์ได้ก็แทบตายเกิดเป็นเป็นมนุษย์แล้วก็ยังแก่เจ็บตายอีกเกิดไปเป็นเทวดาก็ต้องแก่เจ็บตายอีกไปเป็นพระพรหมก็จะต้องเกิดแล้วตายอีก นี่มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงอย่างนี้แล้วเจริญวิปัสสนาภาวนาต่อไปจนสามารถยังมรรคญาณผลญาณที่เกิดขึ้นครั้งที่สาม ถ้าเกิดขึ้นครั้งที่สามแล้วเนี่ยราคะราคะคิไฟคือราคะหมดไปจากจิตจากใจของบุคคลผู้นั้นทันที ราคะเคยรบเร้าจิตใจเคยรบกวนจิตใจคิดอยากจะมีครอบมีครัวคิดจะมีลูกมีเมียมีผัว หมดสิ้นไปจากจิตจากใจทันทีโทสะคิไฟคือโทสะที่มันเผาผลาญทำให้เราโมโหโทโส หงุดหงิดโกรธง่ายอะไรต่างๆเนี่ยหมดสิ้นไปจากจิตจากใจจิตใจของบุคคลผู้นั้นจะมีแต่ความสงบเย็น เพราะไฟสองกองอันใหญ่มหึมานั้นดับสนิทไปจากจิตจากใจแล้ว ในเมื่อกองไฟอันใหญ่หลวง นั้นดับลงไป สถานที่แห่งนั้นก็เกิดความเย็นขึ้นมาแทนที่ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ในเมื่อดับไฟคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ย บางส่วนมันออกอย่างราคะมันหมดไปโทสะมันหมดไป ความเย็นก็เกิดขึ้นมาแทนที่ บุคคลผู้นั้นจะไม่มาสู่กามภพอีกต่อไป มามนุษย์ก็ไม่มาไปเป็นฉกามาวจรสวรรค์ก็ไม่ไป ไปสู่สุทธวาสพรหมอย่างเดียวถ้าจุติ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาภาวนาได้เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์ในสุทธวาสพรหมนั้นๆตามกำลังแห่งอินทรีย์ ที่ถ้าหากว่าผู้ใด เจริญวิปัสสนาภาวนาจนสามารถได้บรรลุมรรคสามผลสามดังที่กล่าวแล้ว แต่ก็มาพิจารณาว่าโอ้การไปเกิดเป็นพระพรหมนี่ก็จึงต้องใช้เวลานานอายุมากกว่าที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานจะต้อง ลำบากลำบน นี่ลำบากลำบนเพราะกิเลสมันยังมีอยู่ กิเลสมันมีอยู่ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชามันยังมีอยู่ ในเมื่อกิเลสมันมีอยู่ความสงบเย็นแท้นั้นยังไม่เกิดขึ้น ยังมีสิ่งที่จะทำให้เกิดความร้อนอยู่ ทำให้เกิดความหลงอยู่ เพราะฉะนั้น จึงอาศัยวิริเยทุกขมัจเจติวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะอาศัยความเพียร พระพุทธเจ้าพระองค์เอาตายว่า ก่อนที่จะตรัสรู้จริงๆพระองค์เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เลือดเนื้อ มันจะเหือดแห้งไปก็ตาม ชีวิตมันจะจบลงไปก็ตามมันจะเหลือแต่ หนัง ห่อหุ้มร่างกายก็ตาม ร่างกายมันจะสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นก็ตาม ชีวิตมันจะดับลงก็ตามถ้าไม่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นเด็ดขาดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเรานึกถึงบทนี้และนึกถึง พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย